ประมวลความพังของเศรษฐกิจสหรัฐเมื่อชัตดาวน์ยาวนานที่สุดทุบสถิติใหม่ ประเทศสหรัฐอเมริกากำลังผ่านการชัตดาวน์ที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นการขาดงบประมาณของรัฐบาลสหรัฐทำให้ธุรกิจและชีวิตของคนเปลี่ยนแปลงอย่างมาก การชัตดาวน์ทำให้พนักงานรัฐต้องหยุดงานหลายแสนนักธุรกิจขาดใหญ่การเดินทางชะงักงันข้อมูลเศรษฐกิจถูกระงับเผยแพร่ ซึ่งส่งผลให้เศรษฐกิจสหรัฐอาจทรุดตัวและเฟดอาจถูกบีบให้ลดดอกเบี้ยอีก สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับความเสียหายจากภาวะชัตดาวน์มีดังนี้ ประเทศเสียหายเฉียด ห้าแสนล้านบาท สัปดาห์ การปิดทำการของรัฐบาลกลางอาจสร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจสหรัฐมูลค่า เจ็ดพัน ถึง สิบสี่พัน ล้านดอลลาร์ การชัตดาวน์ยืดเยื้อไป หก สัปดาห์ความเสียหายจะเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ การชัตดาวน์ยืดเยื้อไป แปด สัปดาห์ความสูญเสียจะพุ่งขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์ ธุรกิจขนาดเล็กเสี่ยงขาดเงินทุนอาจถูกขัดจังหวะทันที โดยหากสถานการณ์ยืดเยื้อเกิน สองถึงสาม สัปดาห์ธุรกิจรายย่อยที่กระแสเงินสดตึงตัวอยู่แล้วอาจถึงขั้นต้องปิดกิจการลงได้ สำหรับผู้โดยสารเครื่องบินมีผู้โดยสารมากกว่า สามจุดสอง ล้านคนเดือดร้อนที่ได้รับผลกระทบจากเที่ยวบินล่าช้าหรือถูกยกเลิก สำหรับข้อมูลเศรษฐกิจการชัตดาวน์หน่วยงานของรัฐบาลสหรัฐทำให้ข้อมูลเศรษฐกิจอย่างเป็นทางการถูกระงับการเผยแพร่ ซึ่งส่งผลให้เกิดความไม่แน่นอนในการกำหนดนโยบายของประเทศต่างๆ